รักรักเธอครั้งควรเรียกหา พบเธอจนนาน รักในความ
ก็ขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนที่ให้เกียรติมาในวันนี้นะครับ ขอขอขออนุญาตขอบคุณทุกคนนะครับ อ่า
เพื่อนพูดนานๆเลยพูดนานๆเลยพูดมีอะไรในใจพูดเต็มที่เลยไม่ต้องเขินไมค์
เพื่อน เอ่อเพื่อนนายก
เออ
อ่าเพื่อนกำนัน
เออ
เอ่อน้องกำนัน
อย่าไปเขินอย่าไปเขินเราป่านนี้แล้ว
ไม่เขินแล้วหกสิบแล้วนะเอ่อ ก็ขอขอบคุณ
ว่าไป ว่าไปเรื่อยๆเลยเออ
ทุกท่านทุกท่านทุกท่านครับที่มาเป็นเกียรติในงานในวันนี้นะครับ ก็ ในตำบลบ้านพระผมเกิดบ้านพระหมู่เก้า วันนี้ดีใจที่ว่าได้มาพื้นที่บ้านพระหมู่เก้าในหกสิบวันนี้ครับ ก็ณโอกาสนี้ก็ผมอยากจะ ขอขอเชิญ น้องรักน้องรักคนหนึ่งครับที่ว่าเขาจะมามาดูแลพื้นที่บ้านพระ ครับขอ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 ได้เชิญท่านอดีตนายกเดินหอมครับขอได้เชิญครับ คือเขาก็จะมาดูแลบ้านพระนะครับ เขาเป็นผู้สมัครนะฮะสจครับแล้วก็ก็ขอขอเรียนเชิญนิดนึงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานแซยิกเขาเรียกแซยิกแล้วนะตอนนี้นะหกสิบกว่านี่แซยิกนะแก่แล้วนะคุณเนี่ย
พอดีโอเคพอดียังไม่กว่า
แก่แล้วนะคุณเนี่ย
ยังไม่แก่
<laughs> นะครับก็ขอให้มีความสุขนะครับวันนี้ก็ มี พวกพวกเพื่อนๆของหม่อมหลวงศักดามาลกุลนะครับตอนนี้เป็นผู้หมวดนะครับ ร้อยโทนะครับผมบอกว่าแกอยากได้ พันโทไหมเขาบอกกันไปใต้นะครับตอนนี้ยังทันสิบสองขั้นนะครับพันโท นะครับก็ ก็จะปลดเกษียณแล้วนะครับ เขาให้พักเขาให้พักนะครับ แต่ก็ยัง ยังอะไรนะ หกสิบยังแจ๋วนะครับ นี่ไปโอ้โหได้มาเพียบเลยครับ ยาอะไรก็ไม่รู้โกธรให้มานี่เอาไปเป็นกำเลย
เอาไปเป็น เอาไปเป็นกรรมแต่นายกพกอะดิ
นี่ใครจะเอาใครจะเอายังมีเนี่ยมีเหลืออยู่ ครับไว้แจกนะครับ ผมผมไม่ได้นะครับโรคหัวใจเส้นหัวใจตีบนะครับ นอนโรงพยาบาลมาหลายวันนะครับ นอนมาสิบกว่าวัน นะครับ นานแล้วขยายไม่ยาเนี่ยกินแล้วมันขยายเส้นเลือด ผมไม่ได้กินไงเส้นเลือดตีบนะครับ เส้นเลือดหัวใจตีบนะครับ ก็เลย ก็เลย เลยจะเอามาลองกินสักหน่อยนึง
แบ่ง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 นิดนึง
ครับได้เลยครับได้เลย ครับวันนี้ขอมีความสุขนะครับ แล้วก็ขอ เอ่อฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสำหรับผู้นำที่มาจากตำบลบ้านพระและก็ตำบล เอ่อไม้เค็ดบางส่วนนะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยเนี่ยในนั่งหน้าเนี่ยผม เอ่อถ้ามีโอกาสได้รับใช้นะครับ เดี๋ยว รักนะ
รักนะ
ขอบคุณมากครับ ขอให้มีความสุขความสุขมากครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านนายกอนบวงศาครับ ผู้สมัครสจเขตบ้านพระไม้เค็ดนะครับ ครับ ก็ลำดับต่อไปผมขอเรียนเชิญครับเพื่อนเลิฟรักมากครับวันนี้ ขอเชิญนายกตุ๋ยครับ ขอเรียนเชิญครับนายกตุ๋ยครับ เพื่อนเลิฟเพื่อนเลิฟ
ขอเชิญ ขอเชิญเจ้าภาพ
พูดถึงไหนแล้วเนี่ย
เออพูดถึง เอาแค่นายกแหละ
แม่พอดีกำลังโม้อยู่เลย
โอ้โห
พูดถึงไหนอะเนี่ย
เขาให้เป็นเจ้าภาพค่ะเขาให้เป็นเจ้าภาพ ให้นายกไปเป็นเจ้าภาพ
เจ้าภาพอะไรอ่ะ
ค่ะเจ้าภาพงานนี้เลยค่ะ
เหรอครับวันนี้ก็อบอุ่นมากนะฮะอบอุ่นเพราะอะไรครับเพราะมีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมากันอย่างมากมายนะฮะที่มานี้เพราะความรักนะความรักของหม่อมนะฮะหมวดหม่อมนะครับ ครับก็ถือเป็นว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านนะฮะแล้วก็เป็นวันที่ครบ หกสิบปีหกสิบแล้วเนี่ย ตายหาแล้วคิดว่านะฮะ ครับก็ครบหกสิบปีนะฮะถือว่าวันแชร์ยิตใช่ไหมแชร์ยิตใช่ไหมพี่ตู่
แซ่แซ่ยิ
แชร์ยิตนะเราไม่ได้คนจีนนะครับก็วันนี้มี แขกผู้มีเกียรตินะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆหลายท่านนะฮะไม่ว่าจะเป็นท่าน กำนันเติมนะเจ้าของพื้นที่นะฮะ ตำบลบ้านพระนะครับแล้วก็ท่านกำนันจุรินทร์นะฮะ ซึ่งเป็นน้องชายของผมเองฮะกำนันตำบลรอบเมืองนะฮะท่านกำนันอเนกนะฮะ วงศานะครับกำนันตำบลเนินหอมนะแล้วก็ ยังมีน้องชายอีกคนนะฮะ ที่น่ารักนะฮะท่านว่าที่ผู้สมัครสจนะฮะเขตตำบลบ้านพระนะครับท่านนายกนบนะฮะอดีตนายก ไม้เค็ดนะเอ้ยไม่ใช่ไม้เค็ดนะ เนินหอมครับ ติดแต่ไม้เค็ดอย่างเดียวเลยเป็นไงรู้ป่ะพักนี้ ครับก็ถือโอกาสเป็นตัวแทนฮะตัวแทนของพวกเราทุกคนนะครับก็อวยพรให้ หม่อมนะฮะที่เป็นเพื่อนรักนะครับจงมีแต่ความสุขนะฮะความเจริญความรุ่งเรือง ร่ำรวยคงไม่ต้องร่ำรวยแล้วมั้งตอนนี้ ครับก็ขอให้มีความสุขมากๆครับคิดสิ่งใดก็ให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับดังที่คิดดังที่หวังดังที่ปรารถนานะครับ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับบุญรักษาพระคุ้มครองตลอดไปครับขอบคุณมากครับ กำนันหลองไปไหนอ่ะ
อ้าวลืมไปกำนันไปห้องน้ำเหรอ
ครับครับ กำนันฉลองไปไหนครับ กำนันฉลองขอเรียนเชิญหน่อยครับตำบลตำบลไม้เค็ด อ๋อ โอเคครับไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ คือกับผมขอขอบคุณกำนันทุกคนที่มาพื้นที่ครับโดยเฉพาะกำนันตำบลบ้านพระ สหายผมไปไหนล่ะ กำนันเติมกำนันเติมกำนันพื้นที่ ครับครับขอบคุณมากนะครับกำนันก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานวันเกิดผมครบหกสิบปี เกิดมานานอยู่มานานแต่ว่ายังรักทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ไอ้สโลแกนผมคือว่าอยู่กับคนรู้ใจ เมื่อใดก็มีความสุขครับทุกคนต้องอยู่กับคนรู้ใจครับเมื่อใดมีความสุขครับนี่สโลแกนผมเลยครับ เพราะผมอยู่กับคนรู้ใจเมื่อใดมีความสุขเพราะฉะนั้นเราต้องคนอยู่คนรู้ใจนะครับ เออ <laughs> แล้วตุ๋ยได้รับผูกพันก็คบยกตุ๋ยมาก็ประมาณโอ้โหตั้ง สมัยผมเป็นสิบเอกอ่ะ บรรจุใหม่ๆอ่ะก็นายกตุ๋ยก็สิบเอกเหมือนกัน ไปไปไปในเมืองก็นายกตุ๋ยอยู่สี่แยกไฟแดงอ่าก็คือคบกันมาตั้งแต่สมัยนั้นเลยครับ <laughs> ตอนนี้เป็นนายกยังคบกันอยู่ทุกวันนี้ครับนี่เราก็อยู่คนรู้ใจครับกับนายกนบก็อยู่กับนายกยังไม่เป็นนายกนะครับทุกวันนี้ยังคบกันอยู่ครับทุกทุกท่านนะครับที่คือว่าคุณรู้ใจอยู่ด้วยกันตลอดครับถ้าไม่รู้ใจก็ต่างคนต่างไปนะครับ <laughs> อ้าวยืมใช้ได้เลยครับนายกอยู่คนรู้ใจเมื่อใดก็มีความสุขครับครับครับเอาละครับเดี๋ยวขอสักเพลง อ่า เออไม่เป็นไร
เพื่อนเป่าเค้กก่อนไหม
เดี๋ยวแป๊บผมร้องเพลงเพลงนึงเป่าเค้กเลย
อ๋อ ก็มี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 
อยู่นี่คือรักกันทุกคนครับ อย่างโอ้โหอย่างเนี้ยรองนายก <laughs> แต่นั่งอยู่ได้อะ
ทานเหล้าแล้วค่ะทานเหล้าแล้ว
<laughs> รองป๊อกเนี่ยโอ้โหสุดยอด เค้กไปเลย เจ้าของร้านครับคนที่ขายครับขอบคุณมากนะครับ ถ้าใครวันเกิดมากินที่ร้านนี้นะเค้กฟรีครับ เออเขาให้เค้กฟรีครับ ร้านนี้เลยครับ
เดี๋ยวลง Happy Birthday นะ
ขอเรียนเชิญครับทุกท่านครับ หน้าเวทีครับเป่าเค้กร่วมกันครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you. ขอบคุณมากครับทุกท่านครับขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับที่มาในงานนี้นะครับ
น้องลองนะ กินแล้วมีความสุข
ผ่านมาจากหัวใจ ของชายคนหนึ่ง ส่งถึงปลายทางให้กับนางฟ้างดงามล้ำค่า เพียงจะแลสายตายังเกินฝัน รักเธอยังตั้งใจ แม้ใครว่าผิด ไม่คิดและตนว่าต่างชนชั้น เจ้าดีไม่พอ แต่พี่ขอไม่นาน มันจะมีสักวันไม่มืดมน คนเดินดินจะอดจะทน ฝ่าเมฆฝนไปยืนอยู่บนฟ้า แก่ขอนางฟ้าเจ้าจงพา ให้พี่บินขึ้นไป ถึงแม้ต้องร่วงเคียงข้างกันดา สัญญา ได้ไหมว่าจะรอ โปรดดูแลหัวใจ เจ้าไว้ ให้ดี จากนี้จะไปเท่าไร ไม่ขอ เจ้าอยู่ที่เดิม ให้พี่เติมพี่ต่อ ความรักรวม เป็นเพื่อนรักผมฮะ มัน คนเดินดิน ถึงแม้ต้องล่วงมาตายออกไปหา จะแลกชีวิตแลกทุกอย่าง เพื่อเคียงข้างการดา สัญญา ได้ไหมว่าจะได้ไหมว่าจะรอ ครับขอบคุณมากครับ อันนี้โดนบังคับนะฮะจากเจ้าของร้านนะครับเจ้าของร้านนะ
แจกติดข้างล่างด้วย